ส่วนใหญ่เลาสิซื้อทะเบียนตุ๊กตุ๊ก
เออจะใช้เรื่องแว่นตา
ลืมอีกแล้ว
เริ่มเลยเด้อเริ่มเลยเด้ออืม
แว่นตา แว่นตาคน
เริ่มบ่เท่าจักเถื่อ
จ้า
อืม
ที่
งามได้ก็ลืมอืม
สาธุสาธุปู
ลืมแต่แหวนพอเว้ยอืม
อืม
โอ้เห็นว่าแหวนคือจะพันใจแหวนคือมากแม่ว่าอื้อร่างของพ่อ
ค่ะพอพอเอ้ย
บ่ต้องเอ้ยหรอกอืมบอกคักหลายก็เอาบ่ได้
พอนวดจักหน่อยเนาะโอ้
เออจังคือแล้วแหมอืม
ย เอ้ ยนวดนวดนวด
เออนังก็บ่รู้เรื่องเรื่องนั้นเขาพ่อจังทางพ่อถือเปลี่ยนหัวหน้า
พอ เอ้ยพอเอ้ยนวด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 เด้อพอเด้อ
ว่ามันธรรมดา หูจักมาแต่ว่าบ่เอา
เออมันบุญ
นี่แหละเขาเอิ่มหัวหลังรือคู่
พอบุญวาสนามันได้ซ้ำนี่พอซอยได้ถีบได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วตัว
เออมันก็ดีแล้วล่ะพ่อได้หายใจอืม
อืม ค่ะพอค่ะค่ะ
พ่อได้มือร่มหายใจ
ค่ะค่ะพอ
ต่อสู้กับชีวิตต่อไปห้ามนะอืม
ค่ะ ค่ะก็รู้ฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้วพอ
ห้ามนะอืม บาดนี้เท่าเด้อบาด
นิมนต์นิมนต์พอยังบ่ทันนิมนต์อย่าเพิ่ง
บาดนี้เท่าเด้อบาดนี้เท่าเด้อบาดนี้เท่าเด้ออึ้งร่างเขาพ่ออย่าไปหาเฮ็ดเด้อ
ค่ะค่ะเซาเซาเซาพอ ค่ะค่ะเซาเซาพอเดี๋ยวยศ
อย่าไปหาเฮ็ดเด้อ
พอสิยศถิ่มแต่นี่แหละทิ้งไว้อยู่นี่แหละ
อืม ปวดสมองเธอคือเงื่อนกับว่าไรก็คือเฮ็ดไปเพื่อหยัง
ถิ่ม ค่ะ โอ้ค่ะพอ
มามือว่าเป็นก้มกูชูกูชูเขาว่าเอาดันกับใครเลย
อ๋อค่ะพอ
ใครว่าคุณถึงบ่ดันเนาะ
เขาจิยันอยู่พอเขาเกรงใจพอเด้
ยันบ่ได้หนีก่อนอืมปกติขันอยู่บ้านคือยันใช่อืม
เออ
เนาะ
ค่ะ
มาเป็นจังสันคือนั่งสมพอมาเสียเสียงไปทั่วคือทั่ว
จ้าจ้าบ่เฮ็ดอีกแล้วบ่เฮ็ดจักเทื่อพอซะ
ขั้นฟังความพอเฮ็ดจังสิค่อยเป็นค่อยไป มันบ่ตายเด้อสมพ่อมันพ่อดูอยู่ได้อืม
ค่ะค่ะพอค่ะค่ะพอค่ะพอพอ
เฮ็ดไปมันก็เดือดร้อนไปหมดเดือดร้อนร้อนไปหมดทุกหม่องทุกที่
จ้า ค่ะ ค่ะค่ะพอรับทราบรับทราบรับทราบพอ
อืม เออฮักชาติมันละงามจังเสียอืม
จ้า รับทราบรับทราบ
งามมาสิไปร้อยอีกบ่ได้เด้อ
บ่ร้อยบ่ร้อยบ่ร้อยบ่กล้าดอกพอเคล็ดลาบตะขาบตอด
พอ ผู้ขาบ่เฮ็ดก็ได้ผู้ขาคือเฮ็ดให้เขาบ่ถือบ่ได้คือเก่านั่นละอืม
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
ค่ะพอแต่ว่าอันอันสิบหนึ่งกับสิบหกนิดนิดหนึ่งเด้อพอเด้อลูกเฮ็ดน้อยหนึ่งเด้อ
อืม เอออันนี้บ่ว่ากันเอาพ่อหอมปากหอมคอร้านสองร้านกับพ่อรักอืม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะพอ
แล้วไปหาเอาข้าวหกร้านมันเป็นทุกข์อืม
ค่ะ เอาพออยู่บ้านมันบ่แม่นมีแล้วติ
มันมีร้านมันก็เป็นทุกข์แล้วมีหกร้านก็ว่าเป็นไปดูเรื่องไปชั่วชีพเลยอืม
อืม
เอาร้านสองร้านพ่ออยู่ได้มึงนะจะไปเอาทางเด้อทางด้าน
ค่ะพอค่ะค่ะค่ะพอ
อืม อืมจะหวังไงหลาย
ค่ะพอ
อันใดก็ได้อืม
ค่ะค่ะค่ะ
สมชายเอ้ยถ้าใช้ถวายงามแล้วอืมมันเป็นหนังอีพอพ่อก็ให้กระดอทิพเก่าเราบ่เอา
สมชาย พอ
ว่าที่เอาคักคักมันเป็นหนังจังไปกะอักสิพา จากแม่งบุญวาสนา
โอ้
โอ้
โอ๊
คือโฉกโพด
ย สะมาม่วนแท้
พอ
จังแม่งบุญวาสนาชาชา
โอ๊ย สะมาม่วน
อุกอังอีพอเอ้
สะมาโศกแท้
พอ
ย
พอเดี๋ยวลูกสิเอาของชาติใช้ใส่มืออื่นๆเด้อเพิ่นโอนมาแล้วค่ะ
เออ
อืมเอาเอาว่าเป็นหยังอืม
เพิ่นโอนมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นเพิ่นพอได้นั่นหนึงจักเพิ่นจักไดแล้วหมื่นหนึงเพิ่นโอนมาแล้วพอ
อืม เอา
จะอยู่กับลูกนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
พอคือได้อืม
ก็บ่ได้โอ้ยสุพรพาไปค่ะ
อืม มันไม่เหตุบังเอิญบังเกิดมันเป็นเรื่องอีนางสมพรนั่นล่ะ
แม่นตัวพอเอ้ย
ไปเขาค่อยเขเขาเขียวชิบเก่าเขาเขาชิบหาเต็มที่ไปเลย
เออ
เต็มที่เลยเลยชิบ
นั่นน่ะดิพอ
เออ
อืม
เดี๋ยวงวดหน้าสมพรบอกถูกบ่มีไผเอาเด้บัดเนี่ยถ้าเบิ่งเออ
เออ ร้องเบิ้ง
ลองเบิ่งบัดเนี่ย
อืม
เป็นห่างอือหรืออีนางสมพร
อืมพอเอ้ย
อืม
พ่อเป็นหยังบ่ก็
นั่นล่ะอืม
อันนั้นไว้แหน่เขกหัวไว้จักเทื่อแหน่
โอ้เช่าเว่าถอกของพ่อเออจะเขียนแค่จังไรอยู่ทิพเก่ากับทิพเก่ากับว่าอะไรตีน่ะอืม
เออ
หาว่าแปดหากับเก้าหาแปดแล้วกับเลยของเขาขายเนาะ
เออ
เออ
อืม
โอ้มันมันบุญบ่มีพอเอ้ยบุญ
เก้าชุนพ่อกระติกว่าหันมันออกเป็นหยังคือติกว่าหันมันออก อืม
ค่ะ
ท่านเจ้าชายคนถือได้ทิพเก่า
เออ
ได้ยินพ่อเว้าอยู่นะคำนี่
อืม
อือ
ท่านบ่ติดเก้าชุนมันก็ออกบ่ได้ทิพเก่า
อือ
ลูกหลานก็เน่าเหมือนของฉันตัวมันฉันตัว
อืม
อือ
แม่นบ่ค่ะ
อืม
ดีแล้วดีแล้วอีพอออกเครื่องมือแล้วมันจังบ่เต็มบ่ค่ะ
อืมแม่นแม่นพอ
อืม
เออประชาเลขปู่ตาประชาหอปูที่ผาขาวปล่อยเลขร้ายกระดอกกุจางกับบ่อัน
เออ
โอ
โอ
้
บ่อันก็ร้องเบิ่ง
้ เออ
อืมถือปล่อยตัวเดียวร้องเบิ่งบ่ปล่อยหลายตัวจะไม่มองถือบ่
แม่น
เออ
เออ
แม่นพอแม่น
เอาจะคุยหลายพอว่าถือว่าค่ะ
อืม
ว่ามันคุยได้ของจริงมือได้ทางให้แล้วรู้ไร
เออ
ค่ะพอค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณไม่ใช่ของปลอมนะ
ค่ะ ค่ะพอ
ของแท้
ลูกยังบ่ทันกลับเด้อพอถ้าเอาเงินลูกแล้วก็สิถวายพ่อมื้ออื่นนี่ล่ะ
อืม น่าละอันไรก็ตามขั้นพอบอทำมันบอทำเล็ก
ถ้าเงินก่อน ค่ะค่ะพอ
อันไรคือพอทำมันทำเล็ก
ค่ะ
พอพาไปคือไปทางทางพุทธศาสนาอืม
บ่ลั่นจักเทื่อบัดนี้พ่อเอ้ยบ่ลั่นจักเทื่อเลยเข็ด
อืม ให้บอกตรงนี้มันมาสิพ่อเมื่อเท่าพ่อตัวได้คิดเก้าพวกน่ะหูหนึ่งหาจังไรมาแต่ไข่โอ้ยไปพิจารณาชูฟังความบอกแล้วถือเราคือว่าไปเลยกับอีนางนกแก่อืม
เออ
โชว์กันคนนี้
เออ
มันบ่แม่นดอกมันถือว่าพร้อมกันดอก
เออ
ตั้งได้กับแม่นถูกที่หาคักคักฟังคักคักว่าเออว่าท่านนี้
เออ
เออ
คักกับของคือหยังเนี่ย
เออ
เออ
อืมมันโชว์น่ะ
เออ
เออ
มันเป็นจังค่ะ
เป็นซั่น
เขาถือได้เต็มร้อยเขาไม่ได้หาถือ
อื
อืม
เนาะ
ครับ
มันก็เป็นจังสัน
โอ้ยลางคนบ่ได้เลยพ่อเอ้ยไปสิบห้าเบิดดีตนคือหยังนี่จักเฮ็ดได้บ่
เออเป็นน้ำไผ่หรอบ้าง
นำสมพรนั่นแหละพาเขาไปเนาะ
อืม มาแล้ว
โอ้ย
มันใจตัวเองเกินไป
ค่ะ
พ่อกันยังว่าให้มันใจเจ้าของ ดวงคนมันมาว่าพร้อมกันพ่อกันยังว่าถึงมีคนโชคดียุกยุกไกลๆมึงนะถึงมีคนโชคเข้ามา
อืม
อีนั่งหลากไปร้านว่าจากคุยกับเพิ่นเรียบร้อยคุยกับท้าวเวสสุวรรณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องที่ทักที่อยู่แดน แดนนรกแดนสวรรค์แดนที่อีนั่งหลากไปฉางเนาะอืม
จ้า
ไปขอเพิ่มภาพบารมีเพิ่มพ่อได้ผ้าเขาเคยเขาถามว่าถามเออขั้นผู้ขาไม่บุญบารมีแต่ขอให้ออกเลขตัวนี้ตัวนี้ แม่นอีหลีว่าบา
โอ้ย
แม่น
อืม
มันแม่นโพด
เต็มเต็มเลย
มันแม่นโพดเนาะพ่อเนาะ
มันแมนคักหลายมันเลยบ่ถือ
แม่นโพดเลยบ่กล้าซื้อ
เออ คนบ่กล้าซื้อมันแม่นโพดเว้าอยู่ตัวเดียว
มันเป็นแต่ย่านเนาะ
เป็นตาย้านเลย
มันเป็นตาย้านเด้พ่อเว้าอยู่ตัวเดียวยามใดก็ได้
อืม
เออ
19
มางามแล้วก็ทิพเก้ามางามแล้วก็ทิพเก้า
โอ้ย มาจั่งใดก็58กับ19โอ
อีนาง้รำมาก็ให้ทิพเก้าอืมไปกลับได้แล้วลูกแล้วทิพเก้าก็บอกจังที่เนาะ
ให้แล้วเว้าเอง
อืม
อืมเขาเลยย่านค่ะ
เออ
เนาะเป็นแต่ย่านเนาะเรียกออกตรงร้านเนาะ
จ้าพ่อ
ครับ
อืม
ง่วนมาเอาตรงว่าหึ
ตรงคือเก่าแหล้วพ่อยกแก้วยังบ่ทันได้ได้
เป๊ะเลยปู่
คือย่านว่าระบาด
อยู่
บ่ย้านจ้ะปู่
อืม
สิซื้อไว้แต่มื้อนี้ล่ะ
พอก็ก้อยเขียนแล้วเด้น่ะ
ว่าท่านได้บอกจักโต
พอพอยังบ่ได้บอกจักตัวเบิ่งดู
ว่าท่านได้เว้าอยู่
โอ้ยบ่ทันได้เว้าก็ก้อยได้แล้วตัวหนึ่ง
ว่าท่านได้เว้าเรื่องเลขอยู่เลย
โอ้
กำลังโฉกันนะอืมแม่บอกอีนั่งหลังหน่อยเห็นว่าอีนั่งหลังหน่อยว่าคือคนคือเมื่อประเทศ
เออเออพอพอ
ไปแต่หายค่าหัวอยู่เรื่องเนาะอืม
ให้อยู่ลูกลูกสิให้อยู่พอ
จ้าอยู่จ้า
ว่าแม่จังท่านน่ะข้างอีนั่งหลังหน่อยคือมือ
มื้ออื่น เออ
ขั้นออกที่เก่าถึงเขาถือไปเชียงไว้ผมถือไปออกที่หกคนน่ะ
ตาย อ๋อ
เออ
เขาถือเชียงหรือ
เออ
จ้ะ
ขานเขาเนาะ
ค่ะพอ
เออ
คนไม่มีดวงทางนี้ไงลูก
ค่ะค่ะพอ
เออ
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นลูกสิจัดให้ดอกเด้อพอนางน้อยนำของพ่อนำถ่า FC นำ
บ่มีดวงทางนี้นะอืม เออดวงการเพียงโชคเพียงหลาบมันก็อยู่กับดวงกับชื่อแล้วลูกแล้วชื่อชาตาวาสนาคนทางบุญมาว่าคือกัน
ค่ะค่ะค่ะ
ถามว่าอีนั่งหลักว่าก็ไม่ชวนดี แต่เพียงว่าดวงเขาบ่มีในดวงการพนันนะลูกเด้อ
ค่ะ
เออ เขา เขาไม่ไม่ใช้ปฏิบัติ
ค่ะ
อืมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสิ่งดีก็จะเกิดขึ้น
พอ ค่ะ
ด้วยความสัตย์ซื่อนะ
ค่ะพอ
ถ้าไม่สัตย์ซื่อกับพ่อนะเดี๋ยวพ่อลงโทษเดี๋ยวแต่ว่าไม่เตือน
ค่ะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งเอายิ่งจนจำไว้นะลูกข้าขาปู่ตาจำเอาไว้แล้วลูกเออ
ค่ะค่ะพอค่ะค่ะค่ะพอ ค่ะ
จ้า
ยิ่งให้ยิ่งได้
ค่ะ
คืออีนางหลากำลังเห็นกำลังพาสั่งได้ว่าทำไมเขาถึงได้พิจารณาดูนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมพ่อถึงให้ พ่อให้ทุกคน แต่ทำไมถึงได้ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม
ใช่พ่อใช่
อืมสิบเก้าทุกคนได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินหมด
ได้ยิน
จ้า
ได้ยินหมด
แปดห้าห้าแปดทุกคนเห็นไหม
จ้า
เห็น
เขียนใช้หอดเขาแม่จะเครียด
เขียนใส่ฮอดเสา
อืมอยาว่าพอว่าบอกแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จงวิจารณญาณในการรับชม
เบ้
เนาะอืม
ย ทันสมัยขึ้น
ค่ะ
เออเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงอืมอย่ามาไก่ไว้มันได้เต็มหน้าแล้วอืม
ซุมื้อ
ลบแล้วปู
เสี่ยงแห้งละอืม
พ่อกินน้ำบักพร้าว
บ่ได้การเด้อโควิดสิบเก้า
ก่อนบ่พอ โอ้
เออ
เป็นไรเป็นไรโควิดสิบเก้าเป็นไร
รอดเบิดเด้อพ่อ
อืมรอดเหมือนบ่ขั้นโควิดสิบิเก้า
รอดเบ ด รอดเบิด
คักแน่เนาะอืม
รอดเบิดพ่อรอดเบิด
นี่แหละเขากำลังฮิตโรคโควิดสิบเก้า ฮิตเข้าไปอืมฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเราเลยคือทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะ
ค่ะพ่อ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าไปใช้กับโควิดสิบเก้าเนาะ
จ้ะ
ไปไหนก็โควิดสิบเก้าสงกรานต์ก็ไม่ให้เล่นเพราะว่ามันเป็นโควิดสิบเก้า
อืม
แต่ได้ได้หยุดได้ได้หยุดเอาเงินค่ะ
หยุดเอาเงินเลย
อืมก็เลยพ่อดีค่ะอืม
งวดหน้ามาอีกบ่ล่ะพ่อโควิดอ่ะ
เป็นจังโบนะว่าท่านได้เว้าเรื่องเลยอืมว่าท่านเว้าเรื่องเลยจักคือว่าอืมเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเอายังพอ
ไม่ดังเดี๋ยวนะจะให้ไม่ม่วนกินเขาอืม
เออ
อ้าวถือน้ำเนาะเสียงถือว่าดีเนาะอืมถึงน้ำมะพร้าวรองคอเสียงมาดีกระเด้อโอ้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 จะถือว่ามันถือได้ห้อนเสียงถูกต้องนะ
นั่นน่ะ ลูกคอ
ค่ะพอ
อืมเออบักเสียงเอกนี่อืมผ่านเนาะผ่านเป็นหัวหน้าผ่าน เอาคนปึกมาแบบมันดีอืม
ค่ะพอ
หัวหน้าร่องกระบือเออเสียฟังเนาะว่าบ่ให้ถือกับว่าถืออีหลีได้
จ้า
เออหัวหน้าร้องก็ดีแต่พอ
ดีกว่า
ค่ะค่ะ
ข้างหัวรางดื้อคู่เรียบร้อย
บ่ดีแต่ด็อก
อ่า
หมดอืม
เตอร์
หมดว่าซั่นว่า โอ้ซอยกันตะเนี่ย
เออ
พี่น้องเอ้ย บริจาคนาคน้อยนำแหน่เด้อ